หลายคนโฟกัสที่หุ่นมากกว่าโฟกัสที่เพลงคิดจังไดฮะ จุดที่ทำให้คนรู้จักคำว่าอ้ายแมนภิสิทธิ์พงษ์เนี่ยคือคือรายการไหน
ครับ ผมว่าชัดเจนชัดเจนมากๆน่าจะเป็นไมค์หมดหนี้
แม่ซื้อจริงคือซื้อว่าแม่นบ่
เซอร์แมนครับ
อ่ะแม่นแล้วเขามาเติมไอแมนนั่นสิบ่
ครับ
ไม่ได้เป็นนักร้องมาก่อนคือเป็นนักดนตรีมาก่อนนั่นสิบ่
แมนครับ แมนเป่าแคนผมว่าเชื่อว่าคนอีสานเนี่ย สามารถเจอมันได้
อืม
โดยเฉพาะคนอีสานที่มีความฮัก แต่ก่อนผมผอมมากๆจอยแอ่งแห่งอ่าแท่บาทเอิญขี่กระตึก
เออ เออเหรอ
ชื่อเพลงปลายฟ้า
อืม
นะครับ เป็นเพลงจากปลายปากกาของไอเบิล
อ่า
ปทุมราชนะครับ เพลงนี้เนี่ย
พี่น้องครับผมอีกหนึ่งศิลปินที่ต้องคุยนะฮะ
ครับ
อ้ายแมนภิสิทธิ์พงษ์เออไอ้ไอ้บอกซื้อถึงปะ
ครับ ครับ ถือครับ
<laughs> สวัสดีครับผม
ถือกล้องที่สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนอันดับแรกนะฮะตอนนี้ดีเจตีกันว่า อ้ายแมนเนี่ยจริงๆเราอยู่อยู่ค่ายไหนหรือมาจากทางไหนเออ
จุดเริ่มต้นของของการทำงานร่วมกับค่ายเพลงเนี่ยสิอยู่อ่า ยุ้งข้าวเรคคอร์ด
อ่า
อ่าเป็นสังกัด
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าช่วงนั้นเคยไปอยู่กับเบิร์นบ่
ช่วงช่วงช่วงไปยุคไฮเบิร์นเนี่ยเป็นเป็นร่วมงานกันซื่อๆครับอ่างานคอนเสิร์ตงานอะไรก็ไปแจมกับพี่ๆเขามากกว่า
อ๋อ อ๋อแต่แต่ว่าหมายถึงว่าเป็น feel ไปแจมเพราะรู้จักกันทั้งสี่บ่
ไปแจมครับไปแจม
ไม่ได้ไม่ได้เห็นเพลงน้ำกันทั้งสี่บ่
อ่าเร็วๆนี้
อ๋อ
อ่าเร็วๆนี้ครับก็ก็จะมีเพลงที่ที่พี่เบิ้ลแต่งไว้ด้วย
ครับ
ยังไม่ปล่อยครับยังไม่ปล่อย แต่ว่า อ่าเริ่มเริ่มจะมีคนอ่าลองได้แล้ว
เออ
ครับ
เดี๋ยวเขาไปคุยโปรเจกต์กับเบิร์นไอ้ย้อนกลับมาก่อนคือจริงๆเราอะอ้ายแมนเนี่ยแม่จริงๆคือซื้อว่าแม่นบ่
เซอร์แมนครับ
อ่ะแม่นแล้วเขามาเติมอ้ายแมนทั้งสี่บ่
ครับ
เริ่มต้นมาจากการประกวดเวทีไหน
อ่าเวทีแรกคือไมค์ทองคำครับ
เออ
แต่ถ้าแรกก็เรียกกับเวทีน้ำบานเฮาแหละเวทีงานบัตรงาน
อ๋อ
เราไปลองเพลงเลยบัดนี้
ครับ
เอาแคน
โอ้โหไม่ได้เป็นนักร้องมาก่อนคือเป็นนักดนตรีมาก่อนทั้งสิบ่
แม่ครับ แม่นเป่าแคน
เออ
แม่นครับเป็นหมอแคนหน่อยตะกี้
อ่า
แล้วก็เพิ่งมาร้องเพลงจริงๆจังๆในตอนเรียนอยู่วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์นะครับ
อืม
อ่าได้ได้มาเรียนกับ คุณแม่พ่อสวรรค์พ่อดอทกอ
อืม
นะครับแล้วก็ครูจิ๋มโกลเด้นซองแล้วก็อ่าครูบาอาจารย์หลายๆท่าน
ครับ
อันนี้ก็คือ ว่างแค้นแล้ว
อืม
นะครับ มาจับไม้ไปเนี่ย
อ่า
มาจับไม้บ้าง
ซึ่งซึ่งก่อนก่อนสิว่างแค่เนี่ยก็คือก็คือประกวดตามบ้านๆเขาก่อนเวทีแบบเวทีเล็กเวทีน้อยจังซี่บ่
แมนครับ แมนครับ เวทีนี่เป็นตะแคเลยเด้
อ๋อเหรอ
งานครับ
ขนาดนั้นเลยดิแล้วเราที่นี่ในการในการร้องเพลงของเราเนี่ยประกวดทั้งหมดจากเวทีมีเวทีไหนเนี่ยใหญ่ๆเลยเอาเวทีใหญ่เลยที่คนรู้จัก
ในตอนนั้น ใหญ่ๆก็จะมีไมค์ทองคำ
อ่าไมค์ทองคำ
ไมค์ทองคำสามใบนะครับซีซั่นแรก
อ่าไม่ต้อง ไมค์ทองคำก็ไมค์ทองคำสามารถแยกกันอีกเลย
แมนครับแมน
อ๋อ
อ่าแต่ก่อนจะเป็นไมค์ทองคำไม่เฉยเนาะ ไมค์ทองคำหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่า ครับ
พอพอจบจากสิบเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นไมค์ทองคำสามใบ
อืม
ครับ
ซึ่งแม่กับประกวดด้วยกัน
ไปประกวดครับ
ได้ได้ตอนนั้นโยโยได้เป็นแซมบอลหรือว่าเป็นยังไง่
อาขอรอบรองชิงชนะเลิศครับรอง
อืม
รอบรองแล้วก็ไม่ได้ไปต่อ
เออ
ครับ
จุดที่จุดที่ถ้าไม่คนรู้จักคำว่าอ้ายแมนภิสิทธิ์พงษ์เนี่ยคือคือรายการไหน
ครับ ผมว่าชัดเจนชัดเจนมากๆน่าจะเป็นไมค์หมดหนี้
อ่าก็คือนี่ถือว่าเป็นรายการไทยแล้ววะ
แมนครับ
จักสมัยตอนนั้น
ยี่สิบห้าครับไป
ยี่สิบห้าสมัย
ยี่สิบห้าสมัยครับ
พี่ดีเจไก่ซ้อนฝากถามว่าประกวดรายการไมค์หมดหนี้ยี่สิบสี่สมัยยี่สิบห้าสมัยนี่
ฮะ
ปัจจุบันนี้หมดหนี้ไป
เบิดแล้วครับ
อ๋อโอเคสบายใจได้พี่
<laughs> หมดแล้วครับ
โอเคถ้ายังไม่หมดเดี๋ยวพี่จะได้ช่วยปลดหนี้
โอ้ยก็ดีเลยครับ เดี๋ยวผมกลับไปสั่งนินดีไหมครับพ่อหนึ่ง
น้องบอกว่าเดี๋ยวกลับไปสาดีไหมคุณพ่อนี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพ่อ คุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับไอ้คุณพ่อพนังกรนะฮะเออคุณพ่อนางกรพ่อนางกร
เจอกันแล้ว
อ่ะแล้วว่านี่เขาคุยกับไอ้แม่ต่ออ่ะคุณพ่อพ่อพ่อนางกรเดี๋ยวผมคุยกับไอ้แม่ต่อก่อน
ครับ ครับ สวัสดีครับพ่อครับ
แ
สวัสดี
เอาเอารู้จักกันบ่ดีว่า
ลูกไส้โอ้ยคนกาฬสินธุ์เนาะ
อุ้ยมึงนี่คนกับละสินหลายหลายงงมาก
สบายดีครับพ่อ
ระวัง
ล่าสุด ล่าสุดเปลี่ยนเป็นแขกรับเชิญเป็นท่าคุณแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเขากลับมาคุยเรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวคุณพ่อวิ่งคุณพ่อวิ่งในพักผ่อนก่อนเพราะเขามีหลายดราม่าต้องตอบกันจะได้พอเอออันนี้กับน้องก้อนข้อกระสินบ้านผมได้ทางกันโท อันนี้น้องอีทางกันโท เออ
มาเดียวกันครับ
ก็แก้วแก้ว เออขายของขายของ
เอาโคตรต่างกับตัวนี้ผู้หญิงเนาะ
อ่ะเขาเขามาต่อกัน
เออผู้หญิงก็สวย
อ่ะไม่หมดนี่ยี่สิบห้าสมัยมันมาเป็นแชมป์มันมาเป็นเนี่ยแล้วจะมากับก้าวซึ่งก็เป็นศิลปินของยุคคาเรคอร์ดเลย
แม่ครับ ยุงข้าวเลยก่อนครับ
เออกับผลงานเพลงแรกกับยุคคาเรคอร์ดผลงานเพลงอย่าง
อ่าบอเคยยาน
เออนี่จะเพลงเราตอนนี้
ครับ ตอนนี้มีสามนะครับ
เออมีอ่ะเพลงแรกคือ
บอเคยยาน
ครับเพลงสอง
เพลงที่สองกับความทรงจำสุดท้าย
เพลงเพลงล่าสุดเลย
เพลงล่าสุดก็เป็นห้อยกีทานขางเคียง
นี่แหละผลงานเพลงนี่แหละถือว่ากำลังมาอยู่ตอนนี้เลยเนาะ
โอ้ขอบพระคุณหลายๆครับ
เป็นจังไดเนี่ยไอ้แม่กับผลงานเพลงของเฮาเพลงนี่
ผมรู้สึกว่ามันมันเพิ่มความเป็นเจ้าของมากขึ้นหลายบักคักเลยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็ก็เป็นแนวที่เขาถนัดอยู่เนาะมันเป็นแนวดีๆอีสานทั่วไปนะครับแต่ว่าเพลงเนี่ย
อืม อืม
มันเป็นเนื้อหาที่
ลอยล้าน
ผมว่าเชื่อว่าคนอีสานเนี่ย
ของพ่อ
สามารถเจอมันได้
อืม
โดยเฉพาะคนอีสานที่มีความหัก สิเจอเรื่องเล่าในเพลงคือจากในเพลงเนี่ยได้ได้ได้ง่ายเพราะว่าวิถีชีวิตมันบอกบอกถึงวิถีชีวิต อาหารการกินความรักบ้านๆของหนุ่มสาวชาวอีสานเราประมาณนี้ครับ
อืม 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 หลายคนไม่ได้โฟกัสที่ผลงานเพลงแล้วตอนนี้
เป็นจังไหนเนาะ
เขามาโฟกัสที่หุ่นความลำเออ อะไรยังไงกับความเป็นไอ้แม่เนี่ยเออมันมันเป็นไหนมันเป็นคนมาออกกำลังกายบ่หรือแบบไหน
ครับ อ๋อมันก็ เราก็ต้องดูแลสุขภาพ
เออ
ครับดูแลสุขภาพ
อันนี้อันนี้ไอพี่น้องครับอันนี้แค่มาไล่ปิดไว้ได้นี่
ครับ
ถ้าเกิดมาไล่ไม่ได้ปิดไว้ให้ถอดเสื้อให้เมืองเลยได้นี่
โอ้ใจเย็นนะ ฮะ
คุณพอไม่อยากมีส่วนร่วมมาฮะ
เอาเอาฟังกันเลยครับ
เออเท่าไหร่เท่าไหร่คือฟิตร่างกายตัวเองเหรอเป็นคนออกกำลังกายเหรอยังไง
ครับ เป็นชอบ
เออ
ชอบออกกำลังกายครับเพราะว่าแต่ก่อนผมผอมมากๆจอยแอ่งแห่งอ่าแท่บาทเอิญขี่กระตือ
เออ เออเหรอ
จอยก็จังคนเป็นขี่กระตือสินะ
เธอสมบัติมันนี่เห็นปะ
แมนครับจอยอะไรก็
เออ
ไม่มีแรง
เออ
ไปเรียนรอดอกับฟุกสอบติดรอดอ
มีกามบ่มีกามบ่
ตอนนี้นะครับ
เออ
ก็ก็พอมีบ้าง
มีซิกแพคบ่
พอมีบ้าง
โอ้ยเห็นบ่ทุกคนบอกว่าสั่นแต่ว่าใช้เวลาโดนมาพอจะมาหอดแบบมือนี้ได้
มันมันเป็นมาราธอนเนาะ
เออ
มันก็ค่อยๆค่อยๆชัดเจนขึ้นในเรื่องของหุ่นแต่ว่า
อ่า
เป้าหมายเป้าหมายหลักๆคือสุขภาพ
อ่า
แม่ครับเพราะเรื่องหุ่นมันเป็นผลพลอยได้อยู่แล้ว
หลายคนโฟกัสที่หุ่นมากกว่าโฟกัสที่เพลงคิดจังไดฮะ
คุณคือกินจังสัน ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณที่ที่ที่มองว่าเอ่อ อะไรล่ะเรา เราเราโพสิบาจังไดล่ะก็ขอขอบคุณนี่หลีขอบคุณนี่หลีที่
อ่า
ที่เป็นกำลังใจกันที่มักที่มักอะไรกันเนาะ
ครับผม อ่าเอาท้ายที่สุดนี่ฝากผลงานเพลงแล้วก็ฝาก
ครับ
เห็นบอกว่ามีโปรเจกต์กับไอเบิร์นด้วยแล้วก็อีกหลายๆคนด้วยใช่ไหม
แมนครับแมนครับ
เออจังไหนจังไหน
ก็เร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวจะมีผลงานเพลงใหม่ๆนะให้ทุกท่านได้รับฟังกันชื่อเพลงปลายฟ้า
อืม
นะครับเป็นเพลงจากปลายปากกาของไอเบิล
อ่า
ปทุมราชนะครับเพลงนี้เนี่ย ใส่เวลาแต่งโดน
อ่า
แต่งโดนนี่เพราะเป็นวันนั่งแต่งโดนนะครับ
เออ
พ่อกันพ่อกันมือหนึ่งสองนาที
อืม
แต่งท่อนเดียว
แล้วก็ทิ้งไปเลยเออ
แล้วก็นี้จากกัน แล้วก็หามือว่างมาแต่งน้ำกันใหม่ทั้งสี่นะครับโอ้ใส่เวลาหลายหลายเดือนโซที่จบนะครับฝากไว้ด้วยนะครับตอนนี้ผมก็เริ่มร้องในไลฟ์บ้างอัดคลิปในไลฟ์บ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มมีคนรู้รู้จักเพลงนี้แล้วสำหรับปลายฟ้านะครับเร็วๆนี้ได้ฟังกันแน่นอนแล้วก็ทำ
ครับ อืม
cover
ครับ
ทำ cover หลายเพลงเหมือนกันนะครับติดตาม
แมนเห็นเพลง cover หลายเพลงเลยแล้วก็เห็นผลงานเพลงที่เป็นผลงานเพลงของเจ้าของพร้อมนะครับผม
ครับไอ ครับ
เนาะเอาผู้ใดที่ชื่นชอบเพราะว่าสิเอ่อทั้งหน้าจอทีวีในการประกวดร้องเพลงหรือว่าจะเป็นซิงเกิลของการเป็นศิลปินแล้วก็ฝากติดตามได้ก็แล้วกัน
ครับ ครับ ครับผมฝากติดตามแบมบูบีทน้ำนะครับแล้วก็ผลงานเพลงของศิลปินหลายๆท่านนะครับในแบมบูบีทนะครับในเรื่องนี้ก็จะมีเพลงใหม่ของศิลปินท่านอื่นๆที่
เออ เออ มันมันอยู่เดี๋ยวกับกับยังกอบกับเอ่ออะไรวะเต็มแบบ
เต็มถัง
เออเต็มทางน้องพี่เติ้ลนะ
ครับ
เออ
ใช่ครับพี่เต็มถังก็ตอนนี้ก็เบาะข้างซ้ายที่นั่งเมีย
อ่า
กำลังมาเลยครับกำลังมาเลย
อืม ถือว่าเป็นค่ายอีกค่ายหนึ่งอยู่ในสังกัดของเวิร์คพอยต์เหมือนปะ
ใช่ครับ
อ๋อคนละอันกับยุงข่าวปะ
คนละคนละค่ายกัน
อ๋อคนละค่ายกันปะอ๋ออ่าอ่า
ครับคนละค่ายใช่แต่ก็ทำงานร่วมกัน
โอ้ อ่า
อ่าคิด
อ๋อเจ้าเราดูว่ามันตีกัน <laughs> เดี๋ยวเขาจะหาว่าเขาสั่งระวัง
ไม่เป็นไข่มวยไม่เป็นไข่มวยครับ
เออเออค่ายเพลงนี่ค่ายเพลงค่ายเพลง
ค่ายเพลงเนาะ
เออนี่คือครั้งแรกอีหลีพี่น้องครับที่มีโอกาสได้คุยกับน้องนะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าน้องหรือพี่นะแต่ว่าเออรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่นอกจากผลงานเพลงแล้วก็คือการคุยกันที่แบบสนุกสนานม่วนๆแบบนี้เนาะ
ครับ ครับไป ครับไปครับ
นะฮะฝากติดตามน้ำมันแล้วก็หน้าบ้านของคุณพ่อนะครับผมขอบคุณเลยนะครับอ้ายแมนภิสิทธิ์พงษ์
ขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับร่ำรวยร่ำรวยครับขอบคุณครับ
บ้านอยู่บ้านอยู่ขอนแก่น
หมดแก่
เออคนขอนแก่นนะฮะขอบคุณหลายๆครับ
คนบัตรหินตั้ง <laughs>